แลนออกไปแล้วอ่ะทีนึงอ่ะ
ตายหมดตายหมดตายหมด
อุ้ยเหี้ยเจอใบ
ตายหมดตายหมดแล้ว
เหี้ย
เฮ้ยดูบ้านเลยนะไอโยมุดไป
ยังยังไม่หลุด
วันนี้แหลกนะ เล่นเล่นยาก
เป็นหมู่หน่อยครับ
เอาหมดแล้ว
ตั้งสองตั้งสอง
เยอะแข็ง
จะบวกกันตรงนี้เพื่อนยังไม่มาเลย
เอ้ย
ตั้งสองเลยนะดันออกมาหนึ่งดันออกมาหนึ่งดันออกมาหนึ่ง
เดินจากที่ฟอส
เร็วมันจะเข้าแล้วนะ
แก้แก้ฟอนหน่อย
มีคนโอ้โหมีคนจับในดงให้แล้วฆ่าหน่อย
ดันออกมาหนึ่งดันออกมา
ตาย
ปลดไอ้
แกม
ไอ้นี่กัดแลนกัดแลนกัดแลนแอนปลดตัวบ้านนั่นแหละแอนปลดแล้วเร็วๆกัดแลนหน่อย
โอ้ติดฟอส
ฟอสว่ะ
โอ้มาแล้วมาโยกอย่างนี้เสียเวลา
เอ้ยยืนยืนยืนหน่อยดิ
ไปไปไปตาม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 สวนสวน
โอ้โหใครซีดมาเต็มหน้ากูเลยเนี่ย
บิ๊กบิ๊กอะไรบิ๊ก
กูเห็นแต่เมจพ่นไฟ
ดูในกลุ่มมาโบลิ่งในกลุ่มโบลิ่งในกลุ่ม
โอ้โหไอ้สัส
โดนซีดอ่ะ
เขาบอกให้ถอยต้นหลังไอ้นี่ไหมชาโดไหม
เป็นตัวนะ
ไอ้
กลับมากลับมาหมดหมด
เป็นตัวอะไรวะ
มาโซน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 
ออฟหลุมดักเลย
โดนซิดว่ะ
ชาโดล่าไปเคลียร์หน่อย
ที่ไหน
โบลิ่งเป็นเดอร์นะครับโบลิ่ง
โดนซีดโดนซีด
ทำเกมเป็นดาได้
แต่โดนซีดว่ะ
ดีแล้วต้องดีแล้วโกไปเลย
รถหมดแล้ว
ไปทำปีนี้ต่อ
แม็กแม็ก
ไปไปเกียร์แล้วเกียร์อยู่เดินเดินเอาบัฟโซลี่หน่อย
อะไรนะ
บัฟโซลี่
เอาไอดีไปบัฟเองได้ปะ
เออ
อะไรออฟ อ่ะ thank you ขอบใจมากคิดถึงแล้วสิฮัลโหล
ไปเข้าในโอ้ยโดนไล่หลอดด้วยเหี้ย
อ๋องทักมาหน่อยดิ
หมดจับพี่จับ
เฮ้ยต้องมีกัดแลนนะ
มันหมดแล้วเราหมดวะ
ทำไมกูดีเฟนเดอร์ไม่ได้วะ
ไปปั่นปั่นหน่อยไป
ตั้งไว้ไม่ต้องดันนะตั้งไว้ตั้งไว้ดูดิ
ตั้งแล้ว
ทำไมกูดีเฟนเดอร์ไม่ได้อะโดนพิษอ่ะ
ค้างอ่ะค้างค้างกูค้าง
เหี้ย
เก้เก้ขึ้นมา
เนี่ยถ้าเราตั้งเราโดนจับ
ทั้งที่เกียจเลย
โยนหลุดไปสอง
เออหลุดไปสองแล้วอ่ะ
โว้ใหม่โว้ใหม่ต่อ
เดียวหลุดไปสองไม่เคลียร์ด้วย
จับจับมาเกี้ยเลย
เฮ้ยทำไมมันมันเคลียร์ไม่ขาดอ่ะกลับมาตั้ง
นี่กูโดนจับอยู่เนี่ย
เอ้ยเร็วเอ้ยใบตัวไหนที่
มาตั้งหลังไม้มาตั้งหลังไม้
เอทีเติมด้วยนะเอทีอ่ะ
เฮ้ยเร็วๆรู้ไหม
เฮ้ยมันมาเรื่อยๆนะ บัลลัดละ
เรื่อยๆอ่ะมึงอยู่ไหนวะ
มามาขอ
กันหลังเนี่ย
เบนเบนแก้พิษหน่อย กูว่าแล้วม่วงหมด
ไปในกลุ่มในกลุ่ม
เพื่อนไม่ทับมา
โอ้ยเหี้ยเอ้ยอะไรพวกมึงเนี่ย
นัดนัดระเบิดทิ้ง
ตั้งตั้งตั้งลุงทำไว้ลุงทำไว้เรายังไม่ท
เยอะนะเยอะนะหมดแล้วหมดแล้วมาดิ
ำดูล่าตามไปหินหน่อยเก็บในกลุ่มกันดิข้างหลัง
ติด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 
มันมันบวกมาเรื่อยๆเลยนะ
อย่ารีบดันออกไปดี
ดูล่าไปไหนโบนะไม่มีคนเคลียร์
ตายอยู่ตายอยู่
โอ้ตายเลยอ่ะ
ราชาสำรองนะ
เรา กันช้าเหรอวะ
ราชามาราชามา ลุงเรียกพันเลยไหม
ไอ้วองไปไม่แหลกแล้ว
ปิดหน้าทางเข้าสามหน้าทาง เคลียร์ไว้ไว้เคลียร์ไว้ไว้เคลียร์ไว้ไว้ดิเคลียร์ดิเคลียร์ดิ
หินหินลง
ระวังโดนติดระวังโดนติด
มันจะปิดเขาเป้าอ่ะมันจะปิด
มายืนยืนเบียดซ้ายไว้ ระวังโดนติด
โอ้ยติดพายุใครวะ
เร็วเร็วเร็ว
เบนเบนเล่น
แล้วมาเร็วยื้ออยู่ยื้ออยู่ยื้ออยู่
ดันขึ้นมาตัวค้ำดันขึ้นมาเก็บรูนเก็บรูน เก็บในกลุ่ม
ไปดองจับไปดองโดนจับโดนจับ
เกียร์หน่อยเกียร์
และและในโด
พร้อมเคลียร์ในกลุ่ม
ไม่มีแรงแล้วดันขึ้นมามันไม่มีแรงแล้วนก
ค้ำแล้วค้ำแล้วมามามา
เอาแลนมึงขึ้นมา
ตัวแดงมาให้ลอง
โอ้ยเออ
ไปหน่อย
มันจูนให้อยู่ขุดหน่อยขุดหน่อย
เขาบอกว่าดิ
ขุดหน่อยสิขุดหน่อย
นิดหน่อยต่อยอดล่าง
ราชา
มีเล่นวาร์ปหนึ่งตัว
เพื่อนมึงยังไม่ต้องถามดิรอรอถ้าตั้งโตน่ะไม่ต้องถาม
แบงค์แบงค์ไอไอไอปาล์มอยู่วาร์ปล่าง
รอมันชน
ตายแล้วตายแล้ว
มันลงหลุมอยู่
ไม่ทันไม่ทันนุกนุกไม่ทัน
เข้าได้ยัง
หุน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 
โอ้ตัว
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
กูยังไม่
ให้มันดังหน่อยแก้มันดาหน่อยแก้มันดาหน่อยยิงยิง
จบแล้ว
ไปไหนนะราชาไปไหนนะ
ไม่หลุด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 
บีวิงบีวิงบีวิง
โอ้ดีนะมันบีวิงไอ้สัตว์เข้าไปเลยเลย
ระเบิด
ระเบิดแล้ว
เข้าไปครับเลยเข้าไปครับ
โอ้อุตส่าห์
ปันหลักตั้งไม้นะห้าสองไม่ทันแล้ว
ไม่ต้องดันนะตั้งไม้รอเลยนะ damage แค่ตรงในรูนั้นพอเลย
เบนเบนออกมา
เร็วเร็วเกียร์
ตองโก้หน่อย
โอ้โหโดนโอเวอร์แบนตลก
เหี้ยแอสทำไมติดฟอสวะ
ดูเลยนะไป
เดี๋ยวมันใบ
ทำทางขวาดิอย่าไม่ต้องกด
แก้แล้วนะ
ขวา
ติดติดหน่อยเราย้อนตัวนี้นานแล้ว
ข้างหลังข้างหลังหมดแกแมงดาเลยครับ
ป้อป้อไปเคลียร์ในที่หินนะ
โดนซิดเหรอวะ
ไปกัน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ป้อเข้าหินไปเลยป้อ
ไม่ต้องเข้ามา
มามามามีชาโดว์ตัวนึงหน้าสาม
ปลดโล่ปลดโล่เรายังแล้วฆ่ามันฆ่ามันอีเหี้ยยืนใส่ตั้งนานยืนหาพ่อแม่
ตัวเดียว
ดันออกมาดันออกมา
ไอ้นี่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 ปล่อยทิ้งนี่
ไอ้หัวกิ้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาไหลก่อนเติ้ลโอ้
ยงยง
กันกันสองกันสองเร็วดันออกมาดันออกมาดันออกมา
จับในกลุ่ม
ในกลุ่มมีชาโดว์อ่ะอยู่อ่ะ
ไหนอยู่ไหนแล้วเติมนะยังเติม
ไม่มี
หน้าสองเป็นไงดูหน้าสองดูหน้าสองดูหน้า
หน้าสองไม่เยอะมาได้หน้าสองไม่เยอะมาได้
ด้านนอกด้านนอก
เลย
คูณคูณ
โอ้ติดแมงดาวอ่ะ
เก้เก้เดินมา
ดาเมจไว้อย่าถอยอย่าถอยดาเมจไว้อย่าถอย
ยืนอยู่
ไม่ต้องไม่ต้องน้ำไม่ต้องน้ำอ่ะให้มันมันมันเอง
พอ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 
ไอหมามาต่อหมามาต่อ
ในกลุ่มในกลุ่ม
เอาตรงนี้นะ
อะไรจะนักหนาวะเนี่ย
อีกอีกในกลุ่มอีกดาเมจไว้เลยจับจับคนเร็วจับจับ
หมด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 
เดี๋ยวโดนไล่
ข้างหลังอ่ะมีข้างหลังอีก
ขี้เกียจละไอ้เหี้ย
เยี่ยมหน่อยช่วยหน่อยเยี่ยมครับ
โยงอย่างเดียว
พอพอพอ
อะไรนะต้องอะไรสวยครับ สวยสวย สวย
ถามสิถามหมดแล้วถามเยี่ยม
ครับครับสวยสวยหมดแล้ว
ทำไม
ไม่มีเหี้ยทับเกอร์หมดตรงเลย
อยู่หมา